สวัสดีครับ วันนี้เรามาอัปเดตสั้นๆ เกี่ยวกับหนึ่งในคุณสมบัติใหม่ของ iOS 14 ที่เพิ่มความสะดวกในการใช้งานในแบบที่ไม่เคยทำได้มาก่อนครับ ก่อนหน้านี้เวลาที่เราจะเลื่อนหน้าจอ Home เราต้องแตะบนหน้าจอแล้วปัดไปทีละหน้า ไปทางซ้ายหรือไปทางขวา หรือแตะแถบจุดบอกตำแหน่งด้านล่าง ทางซ้ายหรือขวา เพื่อเลื่อนไปทีละหน้าเหมือนกันครับ แต่ใน iOS 14 เพื่อนๆ สามารถแตะบนแถบจุดบอกตำแหน่งด้านล่าง แล้วลูดปลื้ดลูดปลื้ดไปทางซ้ายหรือขวา เพื่อเลื่อนหน้าจอ Home ได้ไวสุดๆ ในแบบที่ไม่เคยทำได้มาก่อนครับ โดยในการเลื่อนไปแต่ละหน้า เครื่องจะสั่นเบาๆให้ทราบด้วยครับ อยากเลื่อนไปหน้าไหน ตาดูให้ทันก็พอครับ ง่ายยิ่งกว่าง่าย สบายขึ้นเยอะเลยครับ หรืออีกวิธีคือการแตะบนพื้นที่ว่างๆบนหน้าจอค้างไว้ หนึ่งถึงสอง วินาที เพื่อเข้าสู่โหมดแก้ไขหน้าจอ Home แล้วแตะบนแถบจุดด้านล่าง รายการหน้าจอ Home ทั้งหมดจะแสดงขึ้นมา เพื่อนๆ สามารถแตะเลือกหน้าจอ Home ที่ต้องการ เพื่อกระโดดไปยังหน้าจอนั้นๆได้เลยครับ ง่ายๆแบบนี้เพื่อนๆ อย่าลืมไปใช้กันนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ